สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาในหัวข้อ ทำไมถึงเลือกพ่อแม่คู่ผสมนะครับ ก็ วันนี้เดินมาเจอ อ่าลูกๆของโลวิสบอส อ่าวิชบาริโอนะครับวิชชี่บาริโอนะครับอ่าเขาออก ลวดลายมาสวยซะเหลือเกินนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมดูนะครับว่า อ่าพัฒนาการของเขาเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็อันนี้เป็นต้นกล้าที่ผมแยกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้แยกลงตะกร้านะครับ ก็ ฟอร์มยังไม่เห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ใครจะ ซื้อรุ่นนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ได้รุ่นไม้เล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ก็คือว่า อ่า ผู้ขายจะไม่ค่อยเห็นฟอร์มแบบที่ผมเคยพูดนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการดีกว่านะครับ วันนี้ผมหยิบยก ต้นนี้เลยนะครับ เป็นเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็น ลูกของโลวิสบอสนะครับ ผมโพสต์ว่าเป็นกระถาง สามจุดห้า พอมาดูอีกทีหนึ่งก็เป็น กระถาง สาม นิ้วเองนะครับ เนี่ยแต่ว่า นะครับดูต้นเขานะครับ เกินนะครับ เกิน สาม นิ้ว นะฮะ อ่านะครับ แต่ผมใส่ออสโมโคสเข้าไป แต่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยแหละ เราต้องจะต้อง อ่า เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วแหละ เพราะเขาสวยซะเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหม้อแรกนะครับ แปว <laughs> นะอันนี้หม้อหม้อเขาก็คือเวลาถ้าหม้อเขา นะครับ ออกมานานๆก็จะมีการหมดอายุไขนะครับ ตามสภาพนะครับ ก็ตามด้วยใบนะครับ ก็จะมี หม้อใหม่ขึ้นมานะครับ อ๋ออันนี้มีเพี้ยอ่อน ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพี้ยอ่อน อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะ มันมาเจอเอง อ่า นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกระถางโรยสตาร์เกิลจีก็หายนะครับ อันนี้เป็นหม้อ ตอนเล็กๆนะครับ ขี้เหร่มากนะครับ ขี้เหร่จริงๆนะครับ ดูครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ สีสัน นะแต่มีปากลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ อ่าทรงจะไปทางพ่อนะครับ จะกลมหน่อยต้นนี้นะครับ เราก็ดูออกแล้ว นะครับ แต่ไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ ดูอย่างเงี้ยช่วงนั้นนะครับ ก็วางไว้นะครับ พอมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้ อ่า สีไม่มี ปากปากโอเค ปากได้พ่อ อ่า ปากได้วิทบาริโอนะครับ หม้อก็ได้วิทบาริโอนะครับ อ่า นี่ใบนี้นะครับ โอเค พอวันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห นะครับ แทบจะ หลุดทั้งสอง feel ไปเลย นะครับ สีสัน ปาก นะครับ ตัวหม้อนะครับ เห็นไหมครับ คือสีโลวิสนะครับ แม่โลสีแม่โลวิสบอสมาเลยนะฮะ ส่วนปากก็จะเริ่มหยัก เห็นไหมครับ บานบานชัวร์นะครับ ต้นแค่นี้บาน นะบานขนาดนี้ก็คือบานชัวร์ๆนะครับ อืมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่เราต้องคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเอามาผสมนะครับ เราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีจินตนาการด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆเลือกมาผสมนะครับ ก็ต้องมีจินตนาการว่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับสำหรับผมชอบแนววิสบาริโอนะครับ ในเรื่องของปากนะครับ สีลายตัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ผมเอาผมก็จินตนาการว่าผมจะจะต้องเอาสีของโลวิสบอสเข้ามาผสมนะครับ แล้วก็อย่างน้อยโลวิสบอสปากเขาก็บานนะครับ ก็เอามาคูณสองในเรื่องของปาก ที่จะต้องจะต้องบานนะครับ ที่จะต้องบานเหมือนบังคับเลยเนาะ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ต้องขยับกระถางนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกต้นหนึ่ง ความจริงมัน มันพัฒนา ทุกต้นนะครับ เนี่ย แต่ว่ามันแค่ยังไม่ นะครับ ไม่เต็มฟอร์มเท่านั้นเองนะครับ รอจังหวะเต็มฟอร์มนะครับ อ่าดูนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้มเลยเห็นไหมครับ ปากนี่ลายนะครับ อืม นะครับ อันนี้ผมคัดไว้ส่วนหนึ่งนะครับ มันมันจะ มันจะขี้เหร่นะครับอ่านะฮะ มันจะขี้เหร่ ตอนตอนเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงอ่าประมาณนี้ครับ ตอนเล็กๆก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้ผมก็คัดไว้ส่วนหนึ่งเนาะนะครับ ก็ไม้คัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็จะเห็นเอาอันนี้โดนแมลงละ โอเค เดี๋ยวพาไปดูนี่นิดนึง อ่านะฮะ ถ้าเป็นลูกของโลวิสบอส วิทบาริโอนี่ไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องของปาก นะครับ อ่า อ่านะฮะ มืดเริ่มมืดแล้วนะครับ แสงไม่ค่อยมีแล้วอ่านะฮะ อันนี้ก็ต้องรออีกเดียว เดี๋ยวต้องต้องคัดเก็บ ไว้อีกโซนหนึ่ง อ่านะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็พาชม เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเราก็เห็น ฟอร์มเขาแล้วล่ะนะครับ ว่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อ่านะฮะ อันนี้ไม่ต้องถามว่าสวยไหมนะครับ สวยแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังแค่ยังขนาดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกโลวิสบอสวิสบาริโอนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ผมก็ เก็บไว้บางส่วนแล้วก็ขายบางส่วนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไม้เมล็ดนะครับที่ขายนะครับ ไม่ไม่มีเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ว่างๆเดี๋ยวจะมา พาไปดูชมตัวอื่น ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ สวัสดีครับ